สวัสดีครับ ผมโด IsMyLife นะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีรำดาบกัน ก็บอกก่อนเลยว่าใช้เพื่อความสนุกสนานยามว่างนะครับ ไม่ได้ช่วยในการลงดันหรือ PvP อะไรเลย อาชีพบางอาชีพอย่างธนู mage ก็อาจจะทำไม่ได้ครับ ส่วน Assassin กับ Warrior เนี่ย ก็เห็นทำกันบ่อย บางคนทำได้ก็ทำกันบ่อยนะครับ เนื่องจากผมได้เรียนวิธีรำดาบเนี่ย จากคนในเกมคนหนึ่งตั้งแต่patch 50 แล้ว ตอนผมฟันเล่นเนี่ยแบบเนี้ยครับ นี่คือวิธีรำดาบ ก็มีแฟนคนเพจคนนึงมาเห็น ก็บอกว่าบอกผมว่าอยากรู้จังเลยว่าทำยังไง ผมก็มาทำคลิปสอนในวันนี้เลย ผมจะแบ่งรำดาบเป็น2อย่างไอ้2ขั้นนะครับ ขั้นแรกก็คือแบบนี้ ฟันแล้วถือดาบแบบนี้ วิธีทำวิธีนะฮะคือกดฟัน1ครั้ง กด W กับแท็บพร้อมกัน2ครั้ง แล้วกดกระโดด ฟัน1ครั้ง กดเดินหน้าเก็บอาวุธ พร้อมกันนะครับ กด2ตัวพร้อมกันเลย2ครั้งแล้วกดกระโดด เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแบบช้าๆง่ายๆให้ดูกัน ฟัน1ครั้ง เดินหน้าเก็บอาวุธ2ครั้ง แล้วกดกระโดด จะช้านะครับ ฟัน1ครั้ง กด W Tab พร้อมกัน1ครั้ง อีกครั้งหนึ่งแล้วกดกระโดด ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันมี2จังหวะครับ จังหวะแรกคือจังหวะกด W Tab ครั้งแรก จะเห็นตัวละครเรานะครับ กดเนี่ยจะเห็น emotion ข้างล่างยังเป็นรูป เป็นพวก emotion นะครับ ถ้ากดครั้งที่2ปุ๊บก็จะเป็น skill ของเรา เห็นเป็น skill ของเราปุ๊บ และเห็นเราถือดาบมือเดียวก็กดกระโดดได้เลย ฟัน1ครั้ง W Tab 2ครั้งปุ๊บ แล้วกดกระโดด พูดง่ายๆคือเราจะกดรัวๆก็ได้ครับ ให้เห็นว่าเราตัวละครเราถือดาบมือเดียวเมื่อไหร่กดกระโดดเลยโอเคก็ถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยปุ๊บ เราเวลาเราหันเป็นหันเขาเรียกหันเมาส์เนี่ยครับ ตัวละครเราจะหันไปด้วย ให้กดลูกกลิ้งเมาส์กดลงไป1ทีเราก็สามารถเลื่อนเพื่อถ่ายรูปหรือทำอะไรก็ได้นะครับ เพื่อมุมมองก็ได้ แต่ถ้าเรากดเคลื่อนที่เมื่อไหร่ มันจะหลุดทันทีเลยแบบนี้นะเอาต่อไปขั้น2ขั้น2นี่จะยากหน่อยนะคือการรำแบบมี emotion ก็คือพวกเศร้าร้องไห้เต้น ผมจะมาทำให้ดูว่าเป็นยังไง ฟัน1ครั้ง ให้จังหวะแรกให้กด emotion และกด W กับ Tab เหมือนเดิมเลย อีกครั้งหนึ่งมันจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ สามารถเดินได้ด้วย อันนี้จะเห็นกันบ่อย บางคนคิดว่าเป็นบั๊กแต่ที่จริงมันคือการรำดาบครับ จะเป็น emotion อื่นก็ได้ นอกจากเต้น อย่างแบบนี้ เดี๋ยวจะมาสอนแบบช้าๆอีกครั้งหนึ่งให้ดูกัน ไม่ร้องไห้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยนะครับ ก็ อย่างแรกฟันเหมือนเดิม จังหวะแรกให้จังหวะแรกปุ๊บเนี่ยมันจะมี emotion ขึ้นมาข้างล่างเนี่ยให้เรากดเลย กดปุ๊บ แล้วรีบกด W กด W กับ Tab อีกครั้งหนึ่ง พูดง่ายคือเราฟันหนึ่งครั้ง กดเหมือนเดิมเลยในจังหวะแรกเหมือนเดิมปุ๊บ และกด emotion เลย หลังจากกด emotion เสร็จให้กดเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง ก็จะผ่านนะครับจังหวะแรก นอกจากสายดาบแล้วเนี่ยBarbarian Destroy ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขวานมาทำให้ดู ให้เห็นกันชัดๆนะว่ามันทำได้ ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นขวานแป๊บนึงนะครับ โอเค นี่นะ ก็ใช้จังหวะเดียวกันเลยกับดาบเหมือนกันเป๊ะเลย สาย warrior นี่ทำได้ทุกอาวุธอยู่แล้ว นะครับ แบบนี้เลย ก็อันนี้ขั้นแรกขั้น2ก็ทำได้เหมือนกันทำได้เหมือนกัน นี่ แบบนี้ครับขั้น2ทำได้เหมือนกัน ขอบคุณมากครับที่ดูตั้งต้นจนจบ ก็ถ้ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาเนี่ย ก็จะมาสอนมาบอกกันแบบนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ทาง YouTube หรือถามทางแฟนเพจก็ได้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับ